Glow and perfume
Glow
เฮ้ย
Perfume shower gel.
Perfume เช้า
ถ้าหนูได้สี่พี่จุ๋มลบ ลบ
เอาใหม่ เอาใหม่พี่จุ๋ม
Perfume Perfume shower
Natural avocado avocado oil.
Natural avocado
Oil.
Oil.
นี่คืออะไรอ่ะไอ oil.
Natural avocado oil.
Oil.
Natural avocado oil.
หนึ่งสองสามทุกคนพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม Natural avocado oil.
Avocado.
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 Avocado oil.
ขึ้นมานิดนึงอ่ะ
Avocado.
Avocado.
เดี๋ยว
Avocado.
Avocado เฮโดลาเฮโดลาเฮโดลาเฮโดดา shea butter shea butter นี่อันนี้
Shea butter.
อ่ะพูดพี่พี่จุ๋ม
Shea butter.
มายืนตรงนี้ พี่จุ๋มมานี่มานี่อ่ะ
อย่าหัวเราะสิเพราะว่า
ฝึกฝึกฝึกพี่จุ๋มหาก่อนค่ะแม่จะเพิ่งเอานี้
ไอ้ข้างมาข้างล่าง
เธอเรียนอินเตอร์นะ
อ่ะนี่นี่อ่ะ
โอ๊ยเจ็บ Peachy and peach.
เออ
ฮะ
อ่ะพูด
Peachy peach.
พีชพีช
เอามาใกล้ๆอ่ะยืนเข้ามา เอาใหม่ขออีกที
เอาหมดเลยป่ะพอนี่มันเป็นคำเดียวกัน
เออ อ่ะโอเคโอเคโอเค
Peachy peach and shea butter.
พีพีช
จุ๋มทำได้
ชีฟรีสแล้วก็อะไรนะ
แอน
and shea butter วัดใช่ไหม
อืมได้อยู่
ได้อยู่
เอ้ย
อยู่แปลว่า
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ อ่ะอันนี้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  ขอช้า
Glow and perfume.
ๆขอช้า
Glow and perfume.
Roll
ๆ go
go and
ไม่มีตัว R
โอ้ยไม่ได้
ดุมากครูดุ
เอาใหม่เร็ว
สิบกลัวแล้ว
คิวมาคิวมาอยู่นี่
ไม่เอา
เร็ว เดี๋ยวให้โมเดลสอนพูด
เดี๋ยวเขารู้ว่าเราไม่ฉลาด
จริง
ไม่เป็นไร เราไม่ได้เรียนอินเตอร์
Go
อ่ะ
อ่ะเริ่ม อ่ะพูดทีละคน
Go
Glow and perfume.
Go on perfume That's on.
เอาใหม่อ่ะ ให้พี่คิวพูดมั่งเอาพูดนำก่อน
Glow and perfume.
Glow and perfume.
ไม่ เมื่อกี้พี่คิวพูด glow and glow fume.
Glow and perfume.
Go on
Perfume ตรงข้างหลังอะมันแบบ
Glow and perfume.
Glow and
เฮ้ย Glow and perfume ต้องมี for perfume มี
แล้วจะอ้วก
เอาต่อเอาต่อ
อ่ะ เร็ว มา
อ่ะอ่ะอันนี้
ไหน perfume shower gel.
อ่ะ
อะไรนะ
Perfume shower perfume shower gel.
อ่ะ
Perfume shower gel
พูด
นั่นไง
พูดใส่ไม้ได้ปะ
Perfume shower gel
ได้ปะกูดยัง
อืมเต็มสิบได้ปะ
กูด อ่ะ
เท่าไหร่
สี่
อ่ะพี่จุ๋มมาตามพี่จุ๋ม
Perfume shower gel.
เก่งคนเดียวเลยมั้ง
ฮะ
Perfume shower gel ใช่
ใช่
Perfume shower gel.
เฟอร์ เฟอร์ฟรี
จุ๋มสู้ๆเอาใหม่พูด
ภูมิ
Perfume
ช้าๆ
Perfume shower gel.
เฟอร์ฟิลภูมิ ชาว
ถ้าหนูได้สี่พี่จุ๋มติดลบ ลบสิ
เอาใหม่ เอาใหม่พี่จุ๋มตั้งใจฟังใหม่
เฟอร์ฟิว
พี่จุ๋ม พี่เก่งดูเพื่อนพี่เก่งนี่เอาใหม่หนึ่งสองสามโมเดล
Perfume shower gel.
เฟอร์ฟิวฟู
ไอ้เก่ง
ติดลบสี่
ไอ้เก่ง
เฟอร์ฟิว
ติด
ซาวร์
ติดลบ
เก่งพูด
ติดลบหนึ่ง
ฮะ
อ่ะมาตาป้าผู้นำ
Perfume shower gel.
Perfume power gel
เฝ้า อยาก
ห้า
เฟอร์
โอ้ย
เฟอร์เลยนะ
ลำเอียงมากไม่เล่นด้วยแล้ว
perfume shower gel
Perfume shower gel.
เขากระหลบดิ้นเยอะเกินไป
ไม่
อ่าขออีกรอบ
ฮะ
คนขึ้นพันสองแล้วเนี่ย
อ่ะโมเดลพูดนำก่อนคำนี้
ฮะ
คอลลาเจน
อะไรนี่
Collagen body serum.
มาให้พี่จุ๋ม
อันนี้ง่ายหน่อยนิดนึง
อ่ะมาพี่จุ๋มพูด
คอลลาเจน
คอลลาเจน
คอร์เจน
คอลลาเจน
Collagen body serum.
คอลลาเจน body serum
เอออลิสได้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
เออมันง่ายเลย
ห้า
อ้าย
กลับมาแล้วอ่ะตามพี่พี่คิวอ่ะพูดใหม่โมเดลพูดก่อน
กลับมาแล้วกลับมาแล้วอ้าวพี่คิวพี่คิว มันง่ายอันนี้พี่คิวน่าจะได้สิบอยู่
คอลลาเจนอะไรเนี่ย
Collagen body serum.
โอ้ย
คอร์เจนเบดี้เซียม
ยากอะ
ทำไมอ่ะมันเป๊ะเหรอไม่เป๊ะ
สี่เท่าเดิมมาสี่เท่าเดิม
อ่ะสี่เท่าเดิม
โอเค
ว้ายคิวยังเพชรหนุ่มหนึ่งคะแนนน่ะ
อ่ะโมเดลสอนป้าต่อ
Collagen body serum.
Collagen Body Serum
สี่
อ้าวทำไมจุ่มได้ห้า
เอาตก
ทำไมจุ๋มได้ห้าวะ
หน่อยอ่ะ
เฮ้ยนี่
พี่ปูบ้างพี่ปู
พี่ปูดิ
ปูได้อยู่แล้วเพราะพี่ปูเขา
อ่ะ ให้พี่จุ๋มพี่ปูพูด
รับงานอินเตอร์
Collagen body serum.
Collagen Body Serum.
เซรุ่มเหรอ
คือคือแบบน้ำงูเหรอ
ขอโทษนะ
ไม่ได้นะ
สาม
ว้า
ขอโทษ
ว้าย
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
มีการใบ้นะคะพี่
สาม
พี่ปูได้สาม
ปู ขอบคุณค่ะคุณครู
เอาเป็น
ชนะ
หน่อยอ่ะ
มีคำไหนอีกอะเร็ว
ภาษาอังกฤษลิ้นแข็งไปหมด
จริงเนาะเราไม่เคยได้พูดอะเนาะ
จริงมันมันไม่ได้ได้พูดอ่ะ
อย่าว่าคิว
อันนี้อันนี้
คุณครูไปหมดแล้ว
อ่ะ
ได้ละพี่คิว
อ่ะเขาได้คำใหม่แล้วมา มายืนลุกลุกสิทธิ์มายืน
อ่ะรู้เสร็จไปดี
ไอเดียวไปก่อนไง
กดตะกร้าได้เลยนะคะ ราคาดีมาก
Peachy Peach Shower Cream
พีชที่พีชชาวแอนครีม
Shower Cream ไม่ใช่ Shower and Cream
shower cream พีชพีชชาว shower cream พีชพีช shower cream พีชพีช
จุ่มลิ้นเป็นไรตอนเนี้ย
สาม สามขอโทษ ขอโทษนะสาม
จ้า
อ่ะ
คือไม่มีใครได้เยอะกว่าหกเลยตอนเนี้ย
อ่ะอ่ะให้พี่ปูบ้างอ่ะพูดมา
เอาคิวดี
ปูดุมาก
เอ่อ
ๆคิวดีๆอย่า ให้อายเขา
Peachy Peach Shower Cream
Peachy Peach Shower Cream
หก
เออ
ว้า ว
Peachy Peach shower cream
Shower มันภาษาไทยเกินไป
shower cream
ให้เท่าไหร่
สาม
เจอป้าปูนี่
<laughs>
Peachy Peach Shower Cream.
เท่าผมอะ
สาม
พี่คิวชนะรอบนี้ นี่พี่หอมติดมือ
เพราะว่าเขาออกเสียง
โอ้
จริงเนี่ย
ซี เอช ไงก็เลย
ยเหนื่อยอ่ะ
Peach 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 เขาเขาลงท้าย ซี เอช ใช่ไหมโมเดล
ชาว
เอ้ย เอานี้ดีกว่า
shower cream
ยังไม่จบอีกเหรอ
ใช่ อันนี้อันสุดท้ายแล้วอะมัน
เหนื่อยอ่ะ
ครีม
ลอง มันแบบชะ มันเรียกอะไร ภาษาไทยเรียกอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ลองอะ
ยาว
ใช่ มันยาวหน่อยอันนี้ จุ๋ม
จ้า
มานี่ Natural avocado avocado oil
ฮะ
Natural
Natural
Natural avocado oil
Natural avocado oil
นี่คืออะไรอะประเด็นก็คือเหมือนไอเนี้ย French มากกว่า ไม่เหมือนภาษาอังกฤษมันเหมือน French แบบ
เธอต้องเข้าใจสิเธอ
สอง
ฮะ
ไหนวะ อ๋อ
ก็ทีนี้ก็ได้ศูนย์คะแนน
Natural
เอาใหม่ อ่ะพูดไป อ่ะเดี๋ยวพี่คิวพูดต่ออ่ะ
Natural natural avocado oil
Natural avocado oil.
oil ไม่ใช่
I
oil
natural avocado oil.
oil
Natural avocado oil.
ห้า
โมเดลบอกช่วย support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ กดซื้อด้วยค่ะ
สำเนียงเร็วเลิศ
พูดเร็ว
พูดว่าอะไร
มาก
พูดก่อน
Oil.
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
เน้นๆเหมือนน้องเรียวพูด
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
กดตะกร้าแล้วจ่ายเงินได้เลยค่ะ
Oil.
กดตะกร้าแล้วจ่ายเงินได้เลยค่ะ
Oil.
ป้าผม
Oil. Oil.
Natural avocado
No.
oil
Natural.
ไม่
Nash.
ไม่อะโว
เธอไม่พูดนำฉันน่ะ เดี๋ยวจะเตะขาปากให้
Nash เลยนะแบบ
natural avocado oil
Natural avocado oil ได้เท่า ไหร่
Never never I never
แปด
โอ้
ตัวตึงตัวตึง
พี่คิวอ่ะพี่คิวอ่ะ
ตัวตึง
พี่คิวได้หกแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่คิวได้
คิวได้หก
ไม่เจ็ดห้าเมื่อกี้เดี๋ยวห้าแล้วรอบที่แล้ว
อ่ะ พูดนำครู
เอ่อไข่อ๋อ
น้อง
natural avocado oil
Natural avocado oil.
มันชอบแบบไอเนี้ยคือทุกคนเลยอะ R
สำเนียงพี่ปูเป็นสำเนียงบีทีเอสอ่ะ
Oil Oil
มันคือแบบนี้
คนรถไฟฟ้าไง
ไม่มันยากมากเลยแต่มันง่ายมากคือแบบ oil ไม่ใช่
Oil
ไม่ใช่ oil
เอา
อ๋อ
Oil
บอกคนทางบ้านฟังโมเดลนะคะ
Oil
ฮะ
อ่ะคนทางบ้าน
ไม่ หนูเชื่อว่ามีคน
Oil
ฟังโมเดลนะคะ
ทางบ้านออกเสียงตามโมเดลแล้วพูดตามอยู่
คนทางบ้านฟังเร็วนะคะ
อ่ะเซิร์มพูดใหม่
ใช่ไหม
หนูว่าคนทางบ้านจะพูดตามอยู่
พูดใหม่ว่า
Natural avocado oil
อ่ะ
อ๋อ
หนึ่งสองสามทุกคนพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม natural avocado oil
Natural avocado oil
oil ได้แต่ว่า
Oil
avocado มันไม่ได้
อ๋อ
avocado
อะ avocado
ไม่ ดู
อะโวคาโด
ไม่ใช
อ่ะดูดูมือดูมือตั้งใจฟังคุณครูค่ะ
่
ทุกคน
<laughs>
โบคาโด
Avocado
อะโวคาโด
Avocado
avocado
อะโวคาโด
avocado
แล้วก็แบบบิดขึ้นมานิดนึงอ่ะ
oil
อะโวคาโด
เด อะโวคาโด
avocado
อะโวคา
อะโวคาโด
avocado
ไม่โด
oil
คาโด
โด
อะโวคาโดโ
avocado
เฮโด
avocado เฮโดลาเฮโดลาเฮโดลาเฮโดดาอาดาอาดาอาดา
คือมันยากเกินอ่ะ
จริง
ผิด class แล้วล่ะ
ผิดคัน